สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเรา ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับกองทัพไทยและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในเรือรบที่มีความสำคัญที่สุดของราชนาวีไทย เรือที่ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของกองเรือฟริเกตมานาน และยังคงยืนหยัดอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกตลอดกว่า ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา เรือรบนั้นก็คืออเรือหลวงนเรศวรในเทียมสวิดวงอที่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้ถูกยกระดับมาตรฐานสู่ระดับที่เรียกว่าอเทฟสิบคูณคูณซึ่งเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่ทำให้เรือลำนี้กลับมาแข็งแกร่งและทันสมัยอีกครั้งเรือหลวงนเรศวรเป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูงที่กองทัพเรือไทยได้รับมอบเข้าประจำการตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยเรือถูกสร้างขึ้นที่สาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้แบบแทบ ยี่สิบห้า ที แต่สิ่งที่ทำให้เรือลำนี้พิเศษตั้งแต่ต้นคือ การที่ไทยได้ออกแบบรายละเอียดหลายส่วนให้ตรงกับความต้องการของราชนาวีไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อน ระบบอาวุธหรือการติดตั้งอุปกรณ์ตะวันตกผสมผสานกับโครงสร้างเรือจีนแม้ในตอนแรกจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายว่าเป็นเรือจีนราคาถูกที่ประสิทธิภาพต่ำแต่กาลเวลาก็พิสูจน์ว่าเรือหลวงนเรศวรเป็นเรือที่แข็งแกร่งและเหมาะสมกับภูมิภาคนี้อย่างแท้จริงเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า เรือหลวงนเรศวรได้รับการปรับปรุงให้อยู่ในมาตรฐานออแทสิบคูณคูณซึ่งเป็นการอัปเกรดทั้งระบบเซ็นเซอร์ อาวุธ และการจัดการรบทำให้เรือลำนี้เปลี่ยนจากเรือที่เคยถูกมองว่าล้าสมัยกลับกลายเป็นกำลังหลักที่สามารถยืนเคียงข้างเรือรบรุ่นใหม่ต่อในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เริ่มกันที่ออกโครงสร้างและสมรรถนะพื้นฐานอเรือหลวงนเรศวรมีระวางขับน้ำประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ตันความยาวตัวเรือราว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร กว้าง สิบสาม เมตร ใช้ระบบขับเคลื่อนโคแดบหรือเครื่องแบนดิเซลดิเซลซึ่งใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงสี่เครื่องสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามสิบ นอต หรือประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยปฏิบัติการมากกว่า แปดพัน กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งทำให้สามารถออกปฏิบัติการได้ต่อเนื่องยาวนานในทะเลอันดามันและอ่าวไทยโดยไม่ต้องพึ่งพาการเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง สมรรถนะเหล่านี้เพียงพอสำหรับการลาดตระเวนคุ้มกันเส้นทางเดินเรือและเข้าร่วมการฝึกร่วมกับนานาชาติในด้านคุณคุณดีไซน์ภายนอกเราจะเห็นว่าเรือหลวงนเรศวรในมาตรฐานแถวสิบมีการปรับปรุงหลายจุดตัวเรือถูกติดตั้งเรดาร์หลักแบบสามมิติรุ่นใหม่ที่มีระยะตรวจจับกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร สามารถติดตามเป้าหมายทางอากาศและผิวน้ำพร้อมพร้อมกับหลายร้อยเป้า ระบบนี้ช่วยให้เรือสามารถรับมือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรุ่นที่ สี่จุดห้า ขึ้นไปขีปนาวุธร่อนหรือแม้แต่โดรนโจมตีที่กำลังแพร่หลายมากขึ้นหออาวุธประจำเรือก็ได้รับการปรับปรุงอย่างสำคัญ เริ่มจากระบบ Vertical On System วงเล็บเปิด วี เอส วงเล็บปิดคูณคูณที่ติดตั้งอยู่กลางลำใช้ยิงขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบแบบสั้นระยะกลาง ซึ่งสามารถยิงได้หลายลูกในเวลาอันสั้น เพื่อป้องกันการโจมตีจากหลายทิศทางพร้อมพร้อมกันถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนเรือจากฟริเกตธรรมดาให้กลายเป็นเรือที่มีขีดความสามารถป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงสำหรับคุณคุณการรบผิวน้ำออเรือหลวงนเรศวรในแคบสิบได้ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำรุ่นใหม่ที่มีพิสัยไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ความแม่นยำสูง และมีระบบนำวิถีขั้นก้าวหน้าทำให้สามารถโจมตีเรือข้าศึกได้ตั้งแต่ระยะไกลก่อนที่อีกฝ่ายจะเข้ามาในระยะยิงออปืนหลักขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ออที่หัวเรือสามารถยิงเป้าหมายผิวน้ำและอากาศรวมถึงใช้ยิงสกัดขีปนาวุธพิสัยใกล้ได้ด้วย ส่วนออปืนรองขนาด สามสิบ มิลลิเมตร อและระบบออแซวงเล็บเปิดเขาสิวแวผิดซิสเต็มวงเล็บปิดคุณคูณก็ทำหน้าที่เป็นด่านป้องกันสุดท้าย เมื่อมีภัยคุกคามเข้ามาในระยะประชิดนอกจากนี้ เรือยังมีออแท่นยิงทอร์ปิโดอสำหรับการปราบเรือดำน้ำและดาดฟ้าหลังที่สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำเช่น เอส เจ็ดสิบ บี ซี หอได้เต็มรูปแบบซึ่งทำให้ความสามารถในการต่อต้านเรือดำน้ำของเรือหลวงนเรศวรนั้นครบวงจรทั้งการตรวจจับยิงทอร์ปิโดและใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงสำคัญอีกอย่างคือ คุณคุณระบบควบคุมการรบวงเล็บเปิด Combat Management System วงเล็บปิดคุณคุณที่ได้รับการอัปเกรดเป็น อ สเก้า แอล วี จากสวีเดนอระบบนี้ทำให้การประมวลผลข้อมูลจากเรดาร์โซนาร์และเซ็นเซอร์ทั้งหมดรวมศูนย์อยู่ในระบบเดียวเชื่อมโยงเข้ากับระบบยิงอาวุธทุกชนิดบนเรือส่งผลให้เรือสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที และที่สำคัญคือสามารถทำงานร่วมกับกองทัพพันธมิตรได้อย่างไร้รอยต่อเมื่อพูดถึงการปฏิบัติการจริง เรือหลวงนเรศวรได้เข้าร่วมการฝึกอคบรคเรืออซึ่งเป็นการฝึกผสมทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาโดยตลอด และมักถูกใช้เป็นเรือหลักในภารกิจทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นการยิงอาวุธทดลองการควบคุมการปฏิบัติการหรือแม้แต่การทำหน้าที่เรือบัญชาการกลางทะเลนอกจากนี้เรือยังถูกส่งเข้าปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในน่านน้ำไทย คุ้มกันเส้นทางเดินเรือพาณิชย์ต่อต้านการลักลอบขนสินค้าผิดกฎหมายและเข้าร่วมภารกิจด้านมนุษยธรรมเมื่อเกิดภัยพิบัติในภูมิภาคหากมองไปที่ประเทศเพื่อนบ้านคุณคุณสิงคโปร์อมีฟริเกตชั้นฟอร์มิเดเบิลที่ทันสมัยกว่าในแง่ของการออกแบบใหม่แต่ในด้านความคุ้มค่าเรือหลวงนเรศวรที่ผ่านการอัปเกรดก็ยังทำงานได้ใกล้เคียงอมาเลเซียอมีเรือชั้นที่และเรือชั้นมาฮอนเรือยอที่ยังสร้างไม่เสร็จส่วนอเวียดนามอใช้ฟริเกตชั้นกระพาจากรัสเซียแม้อาวุธจะหนักหน่วงแต่ระบบเชื่อมโยงข้อมูลและการปฏิบัติการแบบเครือข่ายยังได้กว่าไทยทำให้ศักยภาพของเรือหลวงนเรศวรในแทบสิบถือว่าคู่แข่งยังต้องระวังในเชิงยุทธศาสตร์เรือหลวงนเรศวรมีบทบาทสำคัญในการคุ้มครองเส้นทางเดินเรือทั้งใน คุณคุณอ่าวไทยอและอทะเลอันดามันอซึ่งเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ของประเทศนอกจากนั้นยังทำหน้าที่เป็นกองกำลังสำรองที่พร้อมพร้อมจะเข้าร่วมภารกิจระหว่างประเทศได้ตลอดเวลาแม้เรือจะมีอายุมากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว แต่การอัปเกรดครั้งนี้ทำให้คาดว่าเรือหลวงนเรศวรยังสามารถปฏิบัติการได้ต่ออีกอย่างน้อย สิบถึงสิบห้า ปี และจะทำงานร่วมกับอเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชอซึ่งเป็นฟริเกตรุ่นใหม่จากเกาหลีใต้ทำให้กองเรือฟริเกตไทยมีทั้งประสบการณ์และเทคโนโลยีล้ำสมัยในเวลาเดียวกันสุดท้ายแล้ว เรือหลวงนเรศวรในมาตรฐาน Type สิบไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาต่อเนื่องและการปรับตัวของกองทัพเรือไทย จากวันที่เคยถูกมองว่าเป็นเรือจีนราคาถูกวันนี้ มันได้พิสูจน์แล้วว่าด้วยการอัปเกรดและการดูแลรักษาอย่างจริงจัง สามารถกลายเป็นเรือฟริเกตที่ทันสมัยแข็งแกร่งและน่าเกรงขามในภูมิภาคนี้ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ อาร์ ที เอ็ม ซึ่งวิเดอร์วิมแท็บสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า คูณคุณเรือหลวงนเรศวรที่ยังคงภักดีต่อราชนาวีไทยมานานกว่า สอง ทศวรรษ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและความเคลื่อนไหวของกองทัพจากทั่วโลก ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ครับ